สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันครับพี่น้อง ในเช้าตรู่วันนี้อังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภาวะหรือสภาพอากาศในเช้าวันนี้น่าจะยังคงทรงเดิมนะครับพี่น้องคล้ายๆเมื่อวานคือหนาวเย็นเจี๊ยบโดยทั่วไปนะฮะ ซึ่งทั้งนี้ ก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับคอมเมนต์แจ้งอุณหภูมิในพื้นที่ของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะทำให้ผมทราบเลยว่าบางพื้นที่บางจังหวัดนั้นหนาวเย็นจัดเกินความคาดหมายนะฮะและก็ที่สำคัญคิดไม่ถึงว่าจะมีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องนี้อยู่ทั่วไทยได้ขนาดนี้นะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาติดตามกันนะฮะ ก่อนไปดูลักษณะอากาศประจำวันคลิปนี้เราก็มาดูผลพยากรณ์หรือการอัปเดตสถานการณ์ enzo ประจำเดือนกันก่อนนะครับตามที่ ผมได้แจ้งไว้เมื่อวานนี้นะครับพี่น้อง โดยจากภาพที่เห็นนั่นก็เป็นกราฟแสดงผลพยากรณ์ปรากฏการณ์ enzo ล่าสุดของเดือนมกราคมนี้นะครับอัปเดตล่าสุดของโนอาเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่าความน่าจะเป็นของการเกิดลานีญาในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั้นได้ปรับกำลังนะฮะพี่น้อง ปรับกำลังแรงนะฮะเพิ่มขึ้นนะฮะจากร้อยละเจ็ดสิบสองไปที่ร้อยละเก้าสิบสี่สูงสุดของการเกิดในครั้งนี้นะฮะส่งผลให้เดือนมกราคมนี้ เข้าสู่สภาวะลานีญาแบบเต็มตัวอย่างเป็นทางการนะฮะ ซึ่งมีความน่าจะเป็นในการเกิดลานีญาที่ต่อเนื่องนั้นปรับกำลังเพิ่มขึ้นอีกนะครับในเดือนนี้จากการคาดหมายเมื่อเดือนก่อนร้อยละหกสิบสามเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ร้อยละแปดสิบสามนะครับ และปรากฏการณ์นี้จะอยู่กับเราต่อในเดือนกุมภาพันธ์นะฮะที่ร้อยละห้าสิบเก้านะฮะซึ่งจากเดิมคาดหมายว่าลานีญาจะสิ้นสุดลงในเดือนกุมภาพันธ์นี้ และทั้งนี้สภาวะลานีญาจะส่งผลกระทบไปจนกระทั่งถึงเดือนเมษายนนะครับพี่น้องโดย กลับไปเป็นสภาพปกติหรือเฟสกลางตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนสิงหาคมที่ ร้อยละหกสิบนะฮะหกสิบห้า หกสิบสอง ห้าสิบหก สี่สิบเก้า และสี่สิบสี่ตามลำดับนะฮะ และหากทุกท่านดูกราฟแท่งสีแดงซึ่งเป็นความน่าจะเป็นในการเกิดปรากฏการณ์ enzo ฝั่งเอลนีโญนั้นเราจะเห็นว่ามีการเติบโตนะฮะเจริญเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะฮะดังนั้นหากเป็นลักษณะแบบนี้ต่อไปนะฮะ ในปีหน้านะฮะก็คือประมาณต้นปีหรือช่วงช่วงหลังไตรมาสนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราอาจจะต้องเผชิญกับเอลนีโญนะฮะสภาวะเอลนีโญซึ่งเป็นสภาวะร้อนและก็ฝนน้อยกว่าปกติอีกครั้งหนึ่ง แต่สำหรับในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่น่าจะกระทบนะครับ ไม่น่าจะกระทบครับปีนี้ก็ยังคงเป็นปรากฏการณ์ลานีญาในต้นปีแล้วก็ในช่วงกลางปีก็จะอยู่ในสภาพเฟสปกตินะครับ ซึ่งสอดคล้องกับการอัปเดตการวิเคราะห์นะฮะอัปเดตการวิเคราะห์โมเดลระดับอุณหภูมิน้ำทะเลตำแหน่งนีโน สามจุดสี่ ของแบบจำลองล่าสุดฮะของ North American Multi Model Ensemble นะฮะ หรือตัวย่อภาษาฝรั่งก็ เอ็น เอ็ม เอ็ม อี ซึ่งเป็นระบบพยากรณ์ตามฤดูกาลที่ผสานประกอบรวมด้วยโมเดลคู่หลายหลายตัวนะครับพี่น้องของสำนักพยากรณ์ต่างๆนะฮะ โดยผลพยากรณ์ระบุว่าอุณหภูมิน้ำทะเลแนวเส้นศูนย์สูตรบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกล่าสุดในเดือนหน้าเนี่ยครับกุมภาพันธ์จะยังคงมีอุณหภูมิเฉลี่ยลดลงต่ำกว่าปกติราวๆลบ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง องศาเซลเซียสนะฮะ พี่น้องดูสีนะฮะสีกับสเกลด้านล่างมันจะ match กันนะฮะหรือสัมพันธ์กัน แล้วก็จะเย็นคงตัวต่อเนื่องในเดือนมีนาคมไปอีกนะฮะที่ระดับศูนย์ ลบ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง องศาจากนั้นก็ปรับอุ่นขึ้นอีกเล็กน้อยในเดือนเมษายนโดยยังคงเย็นกว่าปกติเพียงเล็กน้อยนะฮะไม่เกิน ลบ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสสีมันก็จะจางลงเห็นไหมครับซึ่งจะทำให้สภาวะลานีญานั้นนะ จะยังคงมีผลต่อเนื่องถึงเดือนเมษายนตามการคาดการณ์ของโนอาข้างต้นนั่นเองครับ และในภาพถัดไปก็โดยการประสานรวมแบบจำลองนะฮะคาดการณ์ความผิดปกติของปริมาณฝนที่จะเกิดขึ้นในสามเดือนข้างหน้านะฮะ ของ เอ็น เอ็ม เอ็ม อี เนี่ยครับโปรเจกต์นี้จากการคาดหมายของโมเดลนะครับ อัปเดตล่าสุดผลพยากรณ์ ปรากฏว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะครับพี่น้องประเทศไทยทางตอนบนจะมีปริมาณฝนใกล้เคียงค่าปกติโดยพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนมากกว่าค่าปกตินะครับ ซึ่งค่าปกติในหนึ่งรอบคาบหรือเฉลี่ยในสามสิบปีนะฮะของเดือนกุมภาพันธ์ทางตอนบนของไทยในภาคเหนืออีสานกลาง ก็จะมีปริมาณฝนตกปกติไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับในขณะที่ภาคตะวันออกและภาคใต้มีปริมาณฝนไม่เกิน ห้าสิบถึงหกสิบ มิลลิเมตรในเดือนกุมภาพันธ์อันนี้คือค่าปกติ และในเดือนถัดไปก็คือเดือนมีนาคมผลพยากรณ์ระบุว่า ทุกภาคของประเทศไทยนะครับเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้นะครับก็จะมีฝนมากฮะฝนตกมากกว่าค่าปกติโดยค่าเฉลี่ยนะฮะปกติปริมาณฝนของประเทศไทยทางตอนบนในเดือนมีนาคมนั้นไม่เกิน สามสิบห้าถึงหกสิบ มิลลิเมตรนะครับพี่น้อง และในพื้นที่ภาคใต้ไม่เกิน เก้าสิบ มิลลิเมตรฮะอันนี้เป็นข้อมูลจากสถิติของกรมอุตุนิยมวิทยาไทยของเรานะฮะ นะที่เก็บไว้นะครับก็เอามาให้พี่น้องดูเปรียบเทียบจะได้นึกภาพออกว่าฝนมันตกขนาดไหนในแต่ละเดือนซึ่งเป็นค่าปกติ ถัดไปในเดือนเมษายนซึ่งเป็นเดือนที่เราก้าวเข้าสู่ความร้อนระอุนะพี่น้องของสภาวะอากาศในทุกๆปีนะฮะผลพยากรณ์ของงานผสานรวมโมเดลยังคงระบุว่าประเทศไทยจะมีฝนมากกว่าค่าปกติในเกือบทุกภาคนะฮะยกเว้นพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจะมีฝนใกล้เคียงค่าปกติเห็นไหมครับพื้นจะเป็นสีขาวไม่ได้ออกสีเขียวเหมือนทางตอนบน โดยในเดือนเมษายนนั้นนะครับพี่น้องปริมาณฝนปกติที่ตกโดยเฉลี่ยของประเทศไทยเราในทุกภาคเฉลี่ยอยู่ราวๆไม่เกิน เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรยกเว้นพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันและก็พื้นที่ของจังหวัดตราดนะครับในภาคตะวันออกซึ่งน่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นจากช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรครับพี่น้อง เรียกว่าพรีมรสุมซึ่งมักจะเกิดในช่วงปลายปลายเดือนเมษายนนะครับค่าปกติของฝนจะมากกว่าเขานะครับในสองพื้นที่นี้คือเฉลี่ยราวๆไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย มิลลิเมตรเห็นไหมครับพี่น้องตามภาพประกอบที่อยู่ตรงหน้านี้นั่นเองนะครับ ก็พอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับซึ่งผลพยากรณ์ของ เอ็น เอ็ม เอ็ม อี ในเรื่องของค่าฝนทั้งหมดนี้นะครับปริมาณฝนตกก็ไปสอดคล้องกับข้อมูลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ที่อุตุนิยมวิทยาไทยนำมาแจ้งเตือนกับพี่น้องจำกันได้ไหมครับเมื่อวานนี้ คือภาพนี้ฮะในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ประเทศไทยของเราจะมีฝนมากกว่าค่าปกติซึ่งก็จะส่งผลให้อุณหภูมิ ที่เรียกว่าจะร้อนมากหรือร้อนจัดในเดือนเมษายนนั้นก็จะลดความร้อนลงไปนะฮะก็จะร้อนไม่มากเหมือนปีที่ผ่านมานั่นเองครับ และถัดไปเราไปดูจากผลพยากรณ์ความผิดปกติของอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นในช่วงสามเดือนข้างหน้านั่นก็คือกุมภาพันธ์ไปจนถึงเมษายนนะครับพี่น้อง ผลพยากรณ์ Summary Model คู่ของ เอ็น เอ็ม เอ็ม อี ระบุว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อุณหภูมิพื้นผิวระดับสองเมตรในพื้นที่ประเทศไทยของเราทางตอนบนเกือบทุกภาคนั้นมีค่าใกล้เคียงปกติยกเว้นพื้นที่ภาคเหนือนะฮะจะมีอุณหภูมิสูงกว่าปกติราวๆ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง องศาเซลเซียสโดยอุณหภูมิปกติของเดือนกุมภาพันธ์นั้นภาพที่พี่น้องเห็นอยู่นี้แหละครับเป็นเฉลี่ยนะฮะเป็นค่าเฉลี่ยอุณหภูมิในรอบคาบสามสิบปีเราจะเห็นว่าภาคเหนือและภาคอีสานเฉลี่ยช่วงเช้าต่ำสุดอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสส่วนภาคกลาง และภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้นั้นจะมีอุณหภูมิช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป อันนี้คือค่าปกตินะครับสูงสุดช่วงบ่ายปกติเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสทั้งประเทศนะฮะ ในขณะที่เดือนถัดไปคือเดือนมีนาคมนะครับพี่น้องผลพยากรณ์ยังคงคาดหมายให้พื้นที่ประเทศไทยในทุกภาคนะครับมีอุณหภูมิพื้นผิวใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงค่าปกติโดยค่าปกติของอุณหภูมิในเดือนมีนาคมนะครับ หนึ่งรอบคาบนะฮะต่ำสุดช่วงเช้าภาคเหนือและภาคอีสานนั้นจะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ต่ำสุดช่วงเช้า ยี่สิบสี่ นะฮะราวๆ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป โดยในช่วงบ่ายเฉลี่ยสูงสุดเป็นปกตินะพื้นที่ทางตอนบนอยู่ในระดับ สามสิบหก องศาเซลเซียสขึ้นไป และในพื้นที่ภาคใต้อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดช่วงบ่ายก็จะปกติของเขาก็จะอยู่ราวๆ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ ไปดูเดือนเมษายนกันบ้างครับพี่น้องซึ่งเป็นเดือนที่เราสู่เข้าสู่ฤดูร้อนแบบเต็มที่กันแล้วนะครับเต็มที่นะครับจะเข้าหน้าฝนนะครับผลพยากรณ์ยังคงระบุให้พื้นที่ประเทศไทยในทุกภาคจะมีอุณหภูมินะฮะทั้งประเทศใกล้เคียงค่าปกติเห็นไหมครับพี่น้องพื้นสเกลออกสีขาวทั้งหมด ปกติของเดือนเมษายนเป็นไงครับช่วงเช้าก็อย่างภาพที่เห็นเนี่ยแหละครับช่วงเช้าต่ำสุดในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสโดยในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ช่วงเช้าต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับ และในช่วงบ่ายอุณหภูมิสูงสุดแบบปกติเฉลี่ยของเดือนเมษายนนั้นทางตอนบนของประเทศไทยมีอุณหภูมิเฉลี่ย สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับพี่น้องในขณะที่พื้นที่ภาคใต้มีอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำกว่าเขานั่นก็คือ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ดังนั้นฤดูร้อนฮะใครจะหนีร้อนจัดก็ไปเที่ยวภาคใต้กันบ้างนะครับพี่น้อง สภาวะการคาดหมายดังกล่าวนี้เป็นโมเดลระยะยาวนะครับพี่น้องก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับพี่น้องก็ใช้เป็นแนวทางวางแผนแล้วก็ติดตามการอัปเดตปรากฏการณ์ enzo ในเดือนถัดๆไปนะครับ ว่าแนวโน้มจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรครับ กลับมาดูลักษณะอากาศของบ้านเราในวันนี้นะครับพี่น้องวันที่ สิบสี่ นะฮะมกราคมโดยจากภาพที่เห็นก็เป็นแนวการพัดของกระแสลมมรสุมใกล้ผิวพื้น สูงระยะไม่เกิน หนึ่ง กิโลเมตรตามฟอร์มนะครับ เก้าสองห้า เฮกโตปาสคาลพี่น้องมองไปที่ด้านขวามือบนนะฮะ เราก็จะเห็นแผงมวลอากาศเย็นฮะที่แสดงผลโดยเส้นไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศเท่ากันยังคงขยับลงมาด้านล่างอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยอะไรครับวันนี้ด้วยระยะห่างระหว่างเส้นที่มากขึ้นนะครับพี่น้องมากขึ้นไม่กระชั้นถี่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่แล้ว จึงมีความแรงลดลงนะครับมีอยู่ในระดับปานกลางนะฮะโดยเส้นทึบเส้นหนาวหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะครับหรือ หนึ่งพันยี่สิบ เฮกโตปาสคาลนั้นเขาก็ขยับถอยขึ้นไปอีกนะครับในวันนี้เช้าสายไปติดชายแดนเหนือและอีสานนะครับแต่ทิศทางของกระแสลมมรสุมพี่น้องดูสิครับ ที่เข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในทุกภาคยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเหลือความเย็นไหลข้ามเส้นไอโซบาร์เกณฑ์ความกดอากาศสูงเข้ามาอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมครับตามลูกศรสีแดงแต่วันนี้มีกำลังการพัดหรือสปีดของกระแสลมที่ลดลงไปนะครับเหลือไว้เพียงระดับปานกลางเท่านั้น ในขณะเดียวกันนะครับพี่น้องทางลมนะฮะทางของลมมรสุมตะวันออกนะฮะที่มักจะหอบความชื้นด้านขวามือผ่านทะเลจีนใต้ในวันนี้ยังคงถูกดึงนะครับถูกดึงถูกเหนี่ยวนำเข้าหาบริเวณที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำด้านใต้เกาะบอร์เนียวประเทศมาเลเซียเหมือนเดิม แนวการพัดของลมมรสุมทุกท่านก็มองตามลูกศรสีแดงที่ผมทำไว้ ในขณะที่พี่น้องดูภาพถัดไปนะครับภาพถัดไปเป็นการเคลื่อนไหวของกระแสลมระดับบนพี่น้องจะเห็นนะฮะแนวการพัดพาของกระแสลมบนนั้นหรือคลื่นกระแสลมตะวันตกในวันนี้นั้นเปลี่ยนไปนะครับพี่น้องโดยวันนี้พัดต่อเนื่องนะครับพัดไหลวนขวาตามเข็มนาฬิกาเป็นแอนตี้ไซโคลนนะฮะหรือเป็นบริเวณความกดอากาศสูงซึ่งพื้นที่ประเทศไทยของเราในทุกภาควันนี้นะครับจะถูกปกคลุมด้วยขอบขวาหรือลมฝ่ายเหนือนะฮะลมฝ่ายเหนือของแอนตี้ไซโคลนเนี่ยแหละครับและก็ทางนี้ก็จะเป็นปัจจัยตัวแปรสำคัญเลยทีเดียวนะครับลมพัดแบบนี้ที่จะทำให้พื้นที่บ้านเราคงความหนาวความเย็นต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องต่อไปนะฮะ แนวพัดของลมระดับบนพี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลืองนะครับ ดังนั้นลักษณะเช่นนี้นะครับพี่น้องแม้ว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับจะอ่อนกำลังลงไปนะฮะซึ่งจะส่งผลให้ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ดันความเย็นเข้าพื้นที่มีกำลังลดลงตามไปด้วย แต่ในเช้าวันนี้นะครับอุณหภูมิโดยทั่วไปจะลดลงเพียงเล็กน้อยนะฮะแต่บางพื้นที่ก็ยังคงเดิมอยู่นะครับลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับพี่น้อง ยังคงความหนาวความเย็นต่อเนื่องคล้ายๆกับเช้าเมื่อวานนี้ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าอิทธิพลของคลื่นกระแสลมตะวันตกที่พัดนะฮะวนตามเข็มนาฬิกาพาอากาศแห้งจมนะฮะ ผลักดันความหนาวความเย็นที่เขาเข็นมาจากเทือกเขาหิมาลัยดันลงพื้นราบปกคลุมพื้นที่บ้านเรานั่นเองนะฮะ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ในวันนี้ฝนจะลดลงโดยทั่วไปนะฮะกว่าเมื่อวานนี้อีกนะครับพี่น้อง ซึ่งทั้งนี้ก็ด้วยจากของเดิมนะครับอิทธิพลของลมระดับบนนะครับที่หมุนขวาตามเข็มนาฬิกาพาอากาศแห้งจมผสมเข้าพื้นที่นะครับและก็ลมตะวันออกนะลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็มีกำลังลดลงไปนะครับในวันนี้ทำให้พื้นที่ภาคใต้ก็ มี ฝนลดลงไปนะครับตามฟอร์มและก็จากโมเดลพาความร้อนในภาพถัดไปนี้คาดการปริมาณฝนตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะครับพี่น้อง สิบสี่ มกราคมไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ สิบห้า มกราคม พี่น้องก็จะเห็นว่าในวันนี้โมเดลให้ฝนน้อยมากครับตามทรงการเคลื่อนไหวของแนวลม ระดับบนและระดับล่างนะครับที่เราวิเคราะห์ไว้ข้างต้น ซึ่งจะตกได้ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ โดยจากแบบจำลองนะครับคาดหมายอุณหภูมิในเช้าวันนี้นะครับพี่น้อง สิบสี่ มกราคมพื้นที่ภาคเหนืออากาศหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับพี่น้อง สูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวในตอนเช้านะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ไปดูพื้นที่ภาคกลางนะฮะภาคกลางอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบห้าถึงสิบแปด องศานะครับสูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศา พี่น้องกทมและปริมณฑลนะครับวันนี้ต่ำสุดเฉลี่ยก็ยังอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับสูงสุดช่วงบ่ายมากกว่าเมื่อวานหน่อยก็คือ สามสิบเอ็ด องศา สำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสสูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศา ภาคใต้นะครับพี่น้องอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบหกถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสโดยอุณหภูมิเกณฑ์เย็นเนี่ยครับในช่วงเช้าตอนจะอยู่นะฮะ เกณฑ์เย็นในตอนเช้า สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศานั้นจะอยู่ที่ภาคใต้ตอนบนนะครับพี่น้องจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ สูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ไปดูเพื่อนบ้านของเรานะฮะสำหรับสปป.ลาวอากาศหนาวถึงหนาวจัดในตอนเช้านะครับ ลาวตอนบนอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สี่ถึงสิบสอง องศานะครับสูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส แล้วก็ลาวตอนใต้อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบสองถึงสิบหก องศานะครับสูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสครับ คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องวันนี้ฝั่งอ่าวไทยตอนบนและตอนล่างคลื่นสูงหนึ่งเมตรนะครับสำหรับฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตร และอันดามันตอนล่างคลื่นสูงหนึ่งเมตรสวัสดีครับ